สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการต่อไฟล์ Word นะครับ เรามาดูนะครับ กรณีที่ว่าเราจะทำการนำเสนอ หรือว่าทำรายงานต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีรายงานนะครับ รายงานหลักสูตรอันปักรายงานหลักสูตรปต้น รายงานหลักสูตรปปลายอะไรประมาณนี้นะครับ และผมจะทำรายงานนะครับ โดยซึ่งรายงานพวกนี้เนี่ยแยกไฟล์กันนะครับ ปกตินะครับ ถ้า ไม่มีอะไรเนาะเราจะใช้วิธีการแบบนี้ คลุมดำแล้วก็ Copy แล้วไปต่อไฟล์ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับผมจะไม่ใช้วิธีนั้นแล้วนะครับ ผมจะนี่อันนี้ก็เป็น หลักสูตรการอบรมรายงานการอบรมนะครับอันนี้แบบปต้นเห็นไหมครับ จะมีไฟล์นี้ประมาณนี้เนาะถ้าว่า ปกติเราเอามาต่อกันก็คือ Copy คลุมดำแล้ว Copy แล้วมาวางเนาะทีนี้ผมจะใช้วิธีการ ต่อนะครับ โดยง่ายๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม Word นั่นแหละนะครับ เปิดโปรแกรม Word ขึ้นมานะครับ เราเอามาแทรกหน้าปกก่อนดีกว่านะครับ แทรกนะครับรูปภาพนะครับ ออกแบบปกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือปกรายงานผมนะครับ ยังเคลื่อนไหวไม่ได้ใช่ไหมครับ มาทำการ เลือกเมนูด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปไว้ข้างหลังรูปภาพนะครับ หรือว่า คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ ตัดข้อความเข้าไปที่ ข้างหลังข้อความนะครับ เลื่อนได้ละทีนี้นะครับ ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่อันนี้ ปกผิดนะครับ <laughs> เอาใหม่ <coughs> แทรกรูปภาพนะครับ เป็นการทวนกันแล้วกันนะครับ <laughs> นี่เจอละ <laughs> นะครับ แทรกนะครับ คลิกขวานะครับ จัดตัดข้อความแล้วก็ข้างหลังข้อความนะครับ เลื่อนได้นะครับ ดึงให้มันเต็ม A4 ไปเลยนะครับ เรียบร้อย ปกเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเอารายงานมาต่อกันนะครับ การอบรมวิธีการคำนวณนะครับ ชั้นป.1 ถึง 3 นะครับป.4 ถึง 6 นะครับ แล้วก็แบบอันปักนะครับ ผมจะมาต่อตรงนี้นะครับ วิธีนะครับ เดี๋ยวก่อน วิธีนะครับ ให้ไปที่เมนูแทรกนะครับ แทรกนะครับ แทรกนะครับ จากนั้นให้ไปที่วัตถุนะครับ วัตถุแล้วก็ข้อความจาก ไฟล์นะครับ นี่เห็นไหมครับ แทรก วัตถุนะครับ นะ วัตถุแล้วก็มาที่ข้อความจากไฟล์นะครับ แทรกตรงนี้นะครับ วัตถุข้อความจากไฟล์นะครับ แล้วก็ไปหา โฟลเดอร์ที่เราเก็บงานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บไว้ในตรง วิทยาการคำนวณตรงนี้นะครับ ไปที่รายงานหลักสูตรป.ต้นก่อนนะครับคลิกไฟล์ตรงนี้เลยแล้วก็กดแทรกนะครับ นะครับเนื้อหาก็จะมานะครับ ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็จัดเล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> ตรงนี้ ขออนุญาตจัด นี่แป๊บนึงเพื่อผมจะนำมาต่อกันนะครับ บางที มันห่างไปแล้วก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ต่อไป ผมเอาคลิกตรงนี้นะครับตอนนี้มี18หน้าแล้วนะครับ ไปที่เดิมนะครับแทรกนะครับ วัตถุนะครับข้อความจากไฟล์ ทีนี้ ปอต้นเรียบร้อยละไปปอปลาย คลิกเลย แทรกนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตจัดตรงนี้แป๊บหนึ่ง ทางไม่ได้อ่ะ ไป เนี่ยโอเคคลิกตรงนี้ต่อนะครับเหมือนเดิมครับแทรกนะครับ วัตถุ ข้อความจากไฟล์นะครับทีนี้หลักสูตรสุดท้ายละ มี3หลักสูตรนะครับตรงนี้นะ แทรก แม่ก็จะมานะครับ นี่ก็ขอลงมากันแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับทีนี้เราก็ได้ไฟล์ทั้งหมดนะครับ55หน้าตรงนี้นะ55หน้านะครับจำนวนการรายงาน3นะครับ3หลักสูตรนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ ลองดูนะครับ ว่า มี ข้อบกพร่องตรงไหนตรงนี้เราก็ ลบขึ้นไปนะครับ มีอีกนะครับ จัดคือตกแต่งนะครับจัดให้มันอยู่ ใน กรอบนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ตารางก็มาหมดเลยนะครับตารางเนาะตารางนะครับมาหมดเลย โอเค ถ้าสมมติว่าได้ละ เราจัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เซฟนะเรียบร้อยทำเป็น PDF เลยนะครับ ไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็เป็นการพิมพ์ พิมพ์จากนั้นแล้วนะครับ ให้ไปเลือกเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องพิมพ์นะครับ ให้เป็น Microsoft Print to PDF นะครับ แล้วก็พิมพ์ แล้วมันจะให้เราไปตั้งว่าเราจะเซฟไฟล์ตรงนี้ไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ไปที่เดิมเลยนะครับ นี่การคำนวณนะครับรายงานตั้งชื่อเลยครับ 6565เซฟปุ๊บเราก็จะได้ไฟล์รายงานมานะครับเอาไปดูผลงานของเรากันแล้วกันนะครับตรงนี้ไฟล์ PDF ใช่ไหมนี่ไงเจอแล้วนะครับดับเบิลคลิกอ๋อน่าจะยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงรอสักครู่น่าจะยังไม่เสร็จปิดตรงนี้ก่อนใจร้อนใจร้อนให้วัยรุ่นใจร้อนนะครับ55แน่แป๊บหนึ่งนะครับเราได้ไฟล์ของเรานะครับเอามาดูสิได้ยังครับเรียบร้อยได้ละนี่นะครับไฟล์ PDF นะครับครบถ้วนทั้งหมดเลยนะครับตามที่เราได้จัดรูปแบบเมื่อกี้นะครับเนาะทั้ง3รายงานมาต่อกันเรียบร้อยหมดละนะครับโอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ